นี้วันพระท่านทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างกุศลอันใดขอให้จงตั้งใจร,รับพรอุทิศส่วนกุศลแก่บุพการีชนของเราพร้อมกันยะทาวะริวาหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกะป,ะปะติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยธามณิโชติรโสยธาสพีติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีทีคายุโกภวาอภิวาทนสิริด สนิจังวุฒาปัจจายิโนจัตตาโรธรรม,มวัตทันติอายุวันโนสุขังภาลง